ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง โอตาคุ ดี ไอ วาย อีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ เอาเป็นว่าก็บ่รอช้าเนาะครับ ก็ไปฟังสาระได้เลยเนาะครับ เอาแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็สิเว้าถึงเรื่องถ่านเนาะครับ ถ่านหุงข้าวเรานี่แหละ ว่ามันมีคุณสมบัติหยัง ใช้เฮ็ดหยังได้บ้าง แล้วว่ามันมีประโยชน์โดยพื้นฐานว่า กำจัดกลิ่น ระบายกลิ่น หรือดูดซับกลิ่นหยังต่างๆเนาะครับ แต่รู้ไหมว่าถ่านมีประโยชน์กว่านั้นเนาะครับ สำหรับยามฉุกเฉิน อย่าง อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเนาะครับ เดี๋ยวจะบอกคุณสมบัติของถ่านที่หลายคนอาจสิบ่รู้ ข้อแรกคือ ถ่านสามารถเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้เนาะครับ เผื่อเราไปป่าไปดงแล้วเราปวดท้องกินหยังผิดสำแดงนี่ เราก็สามารถเอาถ่านมาบดแล้วก็ผสมกับน้ำกินได้เป็นการรักษาเบื้องต้นได้เนาะครับ เพราะในถ่านมันมีสรรพคุณช่วยบรรเทาท้องได้อยู่เนาะครับ แล้วก็ถ่านขี้เถ้านี่แหละครับ เราสามารถนำมาทำเป็นที่กรองน้ำฉุกเฉินได้เนาะครับ เพราะถ่านก็มีคุณสมบัติดูดซึม ดูดซับสิ่งเจือปนต่างๆได้เนาะครับ อันนี้ก็ไว้ไปป่าก็สามารถใช้ถ่านได้เนาะครับ ถ่านก็มีหลายรูปแบบเนาะครับ แต่สิแนะนำคันสิใช้ถ่านเป็นอุปกรณ์ที่ว่าหยังล่ะ อุปกรณ์ครัวเรือนเนาะครับ ก็ขอแนะนำเป็นถ่านไม้ไผ่เนาะครับ เพราะถ่านไม้ไผ่จะเป็นถ่านที่มีคุณภาพ บ่เป็นกลิ่น บ่ บ่ดำ บ่ค่อยมีไฟมากเนาะครับ แนะนำถ่านไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็บ่แม่นไม้ไผ่ทั่วไปเนาะครับ ไม้ไผ่ที่ ปลูกมาได้คุณภาพ ดิบก็ยังดีเนาะครับ บ่แม่นไม้ไผ่แก่หลาย ต้องเป็นไม้ไผ่ ประมาณปีสองปีก็เหมาะสมเนาะครับ เอาละมื้อนี้ก็สิมีให้ความรู้แค่นี้เนาะครับ สำหรับไผที่รู้อยู่แล้วก็ บ่เป็นหยังเนาะครับ ก็ถือว่าเตือนความจำ แต่บางคนก็บ่รู้เนาะครับว่าถ่านมีคุณสมบัติหยัง ก็คือเขาว่าแหละ รู้ไว้ก็ใช้ใส่บ่าแบกหามเนาะครับ รู้ไว้เป็นอุทาหรณ์ เอาละ ส่ำนี้เนาะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ